ช่วงนี้ก็เครียดเนาะ เครียดทุกช่วงแหละ นี่เนาะ อากาศก็ฝนตกพายุเข้า เดี๋ยวแดด เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝนริน ร่างกายก็คือปรับอุณหภูมิไม่ทันเนาะ อืม ก็ทำงานเหมือนเดิม ตื่นตีห้า บางวันก็หกโมง บางวันก็หกโมงครึ่ง แล้วก็แล้วกะ อ่ะ ภาษานี้แล้วกันเนาะ แล้วกะเกียหมา ให้หมากินซะก่อน คนค่อยลุกค่อยไปเฮ็ดกินเนาะ แล้วก็จะสังเกตเบิ่งกะจะนึ่งข้าวประมาณเที่ยงทุกมื้อแหละ อืม นึ่งข้าวประมาณเที่ยง เวลาเราอยากกินเราค่อยทำ แต่ถ้าเราทำกับข้าวแล้วก็ค่อยใช้แก๊สเนาะ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า กิโลนี่แหละ ความสูงก็ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไม่เกินนี้ นี่เนาะ หน้าก็ดำมาก กินกาแฟแล้วก็นั่งเล่น ประมาณนี้แหละ ความสุขอยู่ที่ความพอใจ มันไม่มีอยู่แล้วละความสุข เพราะว่าไม่ได้อยากมีชีวิตแบบนี้ อยากมีชีวิตแบบไหนก็คือใครที่ติดตามก็น่าจะรู้ แต่เมื่อมันได้มีชีวิตแบบนี้แล้ว อยู่กับน้องหมา ความสุขก็คือได้อยู่กับหมาสองตัวนี้ ไปนานๆ เป็นสิบ ยี่สิบ หรือสามสิบปีเลยก็ได้ จนกว่าจะแก่เฒ่าไปพร้อมกัน ได้เห็นน้องหมากินข้าวแข็งแรงเติบโต น่ารัก เลี้ยงง่าย อยู่กับเราเป็นยี่สิบปีเลย นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ อยู่ด้วยกันกับไอ้เตี้ยกับไอ้อ้วน บุรินกับอาชิตลอดไป นี่คือ
นั่งน่ารัก เออ ลูกใครมันน่ารัก นั่ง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 หันหน้ามาทางแม่นั่งลง แหลมจูบูจีวีอยู่หมากระไดนั่งลง เออไปกินอาหารแห้งไปลูกไป กินอาหารเม็ดเด้อ นั่งยางวนเด้อพี่น้อง หาหมองพัดลมนี่มานั่งน้ำตีแม่หาพัดลม เออ นั่งเออมึงโตแล้วก็นั่ง มานั่งมึงนั่งอย่าไปดม อันอาหารเม็ดเท่ให้แล้วไปให้ไปกินอยู่หมองเขาว่างไว้ อย่าไปหาดมมันนั่นน่ะนี่ นั่งลง นั่ง นั่ง เออ นั่งดีๆ นั่งน่ารัก เออ ลูกใครน่ารัก นั่ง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 หันหน้ามาทางแม่นั่งลง เออ เอาโอเออ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเนาะ อืม เดี๋ยวแม่แกะบักมีไว้ให้ห่านก่อน ให้ไก่ก่อน นั่งไป เออรักรัก ตัวหนีไหมตัวหนีไหม อืมแม่แกบักหมี่กันเออแม่ฮักแม่ฮักไปเล่นน้ำตีไป เล่นน้ำตี ที่น่ารักจัง อือหือ อือมึงแม่สิแกบักหมี่ก่อน แม่แกบักหมี่ แกบักหมี่ก่อนแกบักหมี่เอากูบ่ นี่พี่น้องอืมแกไปให้ห่านกับไก่ก่อน นั่งน่ารักเออลูกใครมันน่ารักนั่ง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 หันหน้ามาทางแม่นั่งลง ไอเตี้ยคือตาหักแถวว่าสู เตี้ยลูกไผว่าโอ้เป็นตาหักเว้ย ขันย่ำอยู่นิ่งๆนี่โอ้ยคือจังหมาเรียบร้อยคักนะ เนาะ โอ้ยเป็นตาหักหน้าแหลม งามหักเว้ยเตี้ยอยู่นิ่งๆ <laughs> เขีย มานั่งทอพัดลมแล้วลูกมันเย็น พายุวิภาเขานี่มือที่สองยังอีกสามมือเขาว่ามันจะเข่าหามือ อีเตียนเป็นตาหักเด้นะเตียเนาะ ไอเตียเป็นตาหักกระดอกกระเดียโอ้ย น่ารักจังเลย น้องเตี้ยค่ะ โอ้โหทำไมมันนิ่งอย่างนี้วะ เตี้ยเนาะอู้มันเหลียวบางอย่าง เป็นตาหักอยู่ค่ะมันอยู่ผู้เดียวมาเทียบกับอ้วนบ่ได้มันบ่อ้วน อันน่ารักจังอันน่ารักจังไอเตี้ยน่ารักจัง อิจฉาแล้วนี่อิจฉาแล้วอิจฉาแล้วเตี้ยน่ารักจังไอเตี้ยน่ารักจัง เตี้ยน่ารักเตี้ยเตี้ยน่ารักที่สุดเตี้ยน่ารักที่สุดโอ้เริ่มอิจฉาแล้วหูเริ่มพึ่งแล้ว <laughs> ที่เอาเปียกบักหมี่ออกไป มันเหม็น หิวไปแต่บักหมี่เออแม่ฮักละแม่ฮักอะตื้อดื้อดื้ออืออืออือน่ารักโอ้ยลูกแม่คือผู้งามมาแท้โอ้ยผู้งามผู้งามผู้งาม จะไหว เออนางเออมึงโตแล้วก็นั่ง มานั่งมึงนั่งอย่าไปดมอันอาหารเม็ดเทให้แล้วไปให้ไปกินอยู่หมองเขาว่างไว้อย่าไปหาดมมันนั่นน่ะนี่ นั่งลง นั่ง นั่ง เออนั่งดีๆนั่งน่ารักเออลูกใครมันน่ารักนั่ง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 หันหน้ามาทางแม่นั่งลง เออเอาโอ เออเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนาะ อืมแล้วแม่แกะบักมีไปให้ห่านก่อนให้ไก่ก่อน นั่งไป เออรักรัก ตัวหนีไหมตัวหนีไหม อืมแม่แกะบักหมี่ก่อนเออแม่ฮักแม่ฮักไปเล่นน้ำตีไป เล่นน้ำตี ที่น่ารักจัง อือหือ อือมึงแม่สิแกะบักหมี่ก่อน แม่แกะบักหมี่ แกะบักหมี่ก่อนแกะบักหมี่เอากูบ่ เขาแหงเพิ่น นั่งลงยำเลนลูกยำเลน มันขาบมันละแกบ่กินได้ป่ะนี่อย่าไปเลียหูมันลูกมันแหงหูเอียงลูก อย่าเลียเลียหูขาว แหลมจูบูจีวีอยู่หมากะไดนั่งลง เออไปกินอาหารแห้งไปลูกไปกินอาหารเม็ดเด้อ นั่ง ย่างวนเด้พี่น้องหาหมองพัดลมนี่แม่นางน้ำตีแม่ หาพัดลม อีเชี่ยไปเหี่ยวปะลูกปะ บ่ท่านนี่เหี่ยวแม่ลูกตั้งแต่เว้นเว้นแม่ปะ ปะจิปะ ลักท่าเบตาดีนให้เพิ่นแค้นศอกเพิ่นถลอก แล้วลูกป้ากินข้าวแล้วบ่ทันเหี่ยวอยู่แม่ปะ ตั้งแต่อันบ่ายสามผุนปะ ไปละกะบ่ไปเหี่ยวปะ ลุกขึ้นเว้าน้ำดีแหละปะไปย่างย่างเปิดตู้ประตู ประตูเตี้ยประตูโอ้ปวดเหี่ยวเนาะลูกเนาะ โอ้ยอ้วนมันเหี่ยวล่ะไอ้อ้วนมันสิเหี่ยวเบิ่งกันไหนพาไอ้จีไปเหี่ยว เปิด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 สองสามไปบัน ไปนั่งเบิ่งโทรทัศน์เบิ่งเบิ่งเบิ่งใจขังเจ้าขังข่อยมาล่ะพุ่นไปเร็วๆมา เห็นตัวอีหยังผู้อยู่น้ำประตู ไปนั่งเบิ่งโทรทัศน์พามันไปแค่ไปเบิ่งหนูพุ่นหนูใจขังเจ้าขังข่อยมาล่ะมาเบิ่ง โอ้จะเป็นนาย เรื่อยหนังจบข่าวจบแล้วเร็ว เบิ่งมันหูอยู่เด้แต่ว่ามันหูว่าเฮาสิไปเงียมันเลยทำท่าหลับ ตีแลนแลน แลนไปทางพี่แลนมันอยากเหี่ยว มึงสิพามันออกไปบ่ ออกไปเหี่ยวมันจะพาเอิญไปเหี่ยวเร็วๆย่าง แลน จังเสือแต่ละมือแลน แลนย่างเขาสิพาไปกับบ่ไปบันนาน ไปสิไปเหี่ยว มา แม่เปิดให้ มา อีนี่ก็บ่ไป แต่สร้างสถานการณ์เฮ็ดหยังกูอยากจะฮู้ โอ้ ไปเหี่ยวบ่ลูกหึ ไปไหมลูก ไปไหมไปไหม คือไปนอนใครอึงลึงแกงสี่พี่น้อง หืม เข่าถ้าเวลาเอาให้ <coughs> ไก่บ่เป็นเข่าเข่าร่อนบ่แตะกินแต่กับเข่าไข่อึงลึงอยู่ ถ้าเวลาเอาไก่ให้ สิบ่อยากกินเอาเองให้เฮาป้อน ป้อน ไปเหี่ยวปะ ปะเหี่ยวไปลูกปะ อู้ทำไมตัวเป็นงั้นวะ ตัวอะไรวะฮัลโหลโอ้เพื่อนๆดูดิไปนอนแข่งดึงหัน สร้างเธอสร้าง เฮ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะตามไปดูก่อนเว้ย ตัวอะไรวะไอตัวอะไรวะ อี ลูกใครก็ไม่รู้ ไปไปเหยียบปะลูกปะคุณน่ะตาเพิ่น อู้มา ถ้าบ่กินกับป้อน ต้องกินคือต้องกิน ว่านะ เอาแต่ใจกินแต่กับข้าว บ่อยากกินเอาเองต้องให้ป้อน ตัวอะไรก็ไม่รู้ไม่รักละละอีตีละไอตีเป็นไหนวะ ไอตัวอะไรเนี่ยตัวนี้มันอ้วน มันขี้จ๋าขี้เกียจด้วย ไอรักตัวเตี้ยแล้วตัวเตี้ยไปไหนวะ ตัวเตี้ยอยู่ไหนวะ คุณตัวเตี้ยกินข้าวแล้วนอนเหรอ ตัวเตี้ยอยู่ไหนวะลูก อันนี้มา ป้าแม่ไปเหี่ยวป้าแม่ออกไปลงสีอ่ะเด้อนี่ไปไหม ไปไหม มาตื่น <coughs> อาหารเม็ดซื้อมาก ถุงละหกสิบห้า ถ้ากินปกติกันอาจจะได้สามสี่มื้ออันนี้มื้อวานกินอยู่มื้อนี้บ่ค่อยกิน เทไว้ให้ละ เตือยวะ อืมเนี่ยนะแม่นตามมาเบิง มันจะสั่งที่หยัง ตัวอะไรก็ไม่รู้ดูหน้าให้ใกล้ดิ อู้ตัวใหญ่ก็ไม่อยู่ไม่เอาแล้วไม่รักแล้วเอาแต่ใจไว้ตัวเนี้ยพูนะ หันว่าบ่ฮัก มาสิได้ เอาแต่ใจ ตัวใหญ่ก็ไม่อยู่อูมองหน้าด้วยตัวใหญ่วะพูนะรับตาพึบๆอยู่พี่น้อง ไอตัวใหญ่ไม่อยู่อ่ะแม่ <coughs> เอาเออนอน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  ไปเยี่ยวไหมล่ะไปไหม ไปไหมลูก ไปไปเยี่ยวปะ เออไม่ไปก็นอนค่ะลูกนอนนอน นอนเด้อคุณนะ จะสร้างที่อย่างเด้ เออนอนนอนนอน เออนั่งดีๆแม่ปอกบักหมี่ไปไว้ใกล้ใกล้กินก่อนเดี๋ยวเปียกมันออกไปเนาะมัน นี่หกเหียนด้านั่งดีๆคุณ จะเกาอีหยังคำมาแรงมา